เว้าเลยเจ้า
สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องธานินกาแฟสะเดิด มื้อนี้สะเดิดสะเด้อ มาฮอดบ้านค่ายพี่น้อง นำหา สถานที่ที่มาเล่นมื้อนี้วัดหนองค้อบ่ปะ
แม่นหนองค้อวัด
หลวงพ่อหยังก็
หลวงพ่อทองสุขครับ
หลวงพ่อทองสุข โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง อยู่ในป่าในเขา เปิด เครื่องเสียงอัดได้เต็มที่แล้วแบบนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อมา
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงวงใหญ่ครับ
เอ่อมา ให้กำลังแรงใจกันครับพี่น้อง อยู่ในป่าในเขานี่อยู่ในดงครับ อืม
ฮัลโหล
เออ
ฮัลโหล
รัฐโอ้อำเภอวังจันทร์พี่น้องบ้าโธ่ สิออกฮอดจันทบุรีแล้วพี่น้อง
โทรหาเมีย
ฮะ
โทรหาเมียก็โทรหามันเขาบ่ได้บอกมันก็ว่า
อืม โทรก็บ่เป็นหยังดอก <laughs> คลิปเป็นคลิปเรียวๆ โทรเอาได้เลย ป๊าดดูพี่น้องเห็นบ่ครับ หน้าเขาหลังเขาครับ โอ้บรรยากาศดีเลยเนาะ
บ่ได้ยิน
บรรยากาศดีครับพี่น้อง ร้านค้าอยู่ทางใดแน่เนาะพี่น้องเอ้ย แล้วก็เจ้าส่วนมากเฮ็ดหยังนี่ฮึ ป่ายางบ่
ป่ายางอันเพื่อวังจันทร์นี่มันออกไปหยังก็เป็น
บ้านบึงตา ป่ายางนี่เนาะ
ฮัลโหล อ๋อโทรต่ำกัน ฮัลโหล
วัดน้ำแดงวัด
เออ
หนองค้อ
นี่ไงไปวัดตรง มันก็สิอีกมันไกลยังบ่ฮอดนี่มันไกลเด้อยู่แถวจันทบุรี อืมบ่ได้ใกล้เดะประมาณชั่วโมงกว่าหั่นล่ะแม่กลับไป
อืม
ขับรถกับเราอยู่นี่ยังหัวขวนกันอยู่ว่า
<laughs>
มาในเขาดินี่ไปนำเขาดิจังนี่
เออ
โอ้ยสิฮอดหยังมันไกลมันบ่มันใกล้ๆเด้จังนี่
อืม
เจ็ดสิบกว่าโล
เออ
ฮะ เออ
บรรยากาศดี
ไอ้จักชั่วโมง อืมสองชั่วโมงไอ้ปูนเด้หนวด
บรรยากาศดี
โอเคอ่าเอ็น
วัดภูเขาไหม
อ่าโอเค เพิ่นโทรถามเพิ่นโทรถามว่า
ภูเขา อืม
ลูกค้าเขาก็เลยสิได้ล็อกให้นิ้วไอ้รอดพ่อใหญ่แหลม
อืม
มันถือใจเพิ่นเพิ่นมาว่าซั่นจนมาก็เลยให้หมอปูเพิ่นขึ้นนวด
อืม
สองสามโมงลูกค้า
อืม
ลูกค้าก็เลยมาเคลียร์กัน โอ้ ขึ้นระยองมันถึงมีเขตติดต่อวังจันทน์น่ะเนี่ย
อืม
นี่มันเป็นอิหยังตรงนี้เนาะเจริญอยู่เด้
อืม
เขามาพวกนั้นเขามาเขาก็ไปทางหมดเลยเนาะเขาไปทางวัง เขามาทางมัน
มาเส้นใหญ่พุ่น
เขาจักเส้นใหญ่แล้วมันสิแยกเขามามันสิแม่นเลย
อืม ด้านเส้นสามสามหกเลย
แม่นเส้นนั้นมันสิไปจันทบุรี
อืม
ลาวังจันทน์ไปไสบัดนี้วังจันทน์มันก็สิก่อนฮอดวังจันทน์แล้วมันสิไปแกง
อืม
เส้นนี่ล่ะเขาแล่นว่ามันสิเขาสิเลี้ยวเขา
อืมอันนี้เขาลัดมาเที่ยวป่าเขา
เขาเขาลัดป่ามาดีตัวบ่มีกิเลสตัวมันสิรู้จักหยังเขาโลด เนาะ
<laughs> มันรถมันแล่นได้ค่อยมันก็เลยเอ่อ เบิ่งช้าไปนิดนึง
มันแล่นบ่ได้เพราะว่าทางแนวมันแล่นแล่นเราบ่คล่องทางมัน
อืม ครับ พี่น้อง โอ้ทางแบบนี้แล่น แล่นฮอดร้อยก็
ว่าแล่นบ่ได้ดอกมันแหกโค้งไปลง
แหกโค้งแล้ว
ว่ายายแหลมสิเราผ้าขาวมาห่อ
<laughs> พี่น้อง พาชมวิวบรรยากาศแถวเขตอำเภอวังจันทร์นะครับพี่น้อง มาทำการแสดง อยู่ในป่าในเขาครับจังใดก็
อันนี้มันสวนสวนยางแท้ๆนี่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 บ่แม่น
อย่าลืม
นี่หยังบ่แม่นบ่แม่น
โชคพัฒนา
ป้าย
ป่าหนองค้อ
ก็ปิดให้ได้ จี ดี เอส ไปเลย
อืม
สิแม่นที่แถว นี่บ่แม่นบ่เนี่ยเบิ่งป้ายตัวนี้กันเด้อ
อืม
ไปวัดหนองค้ออยู่บ่
โอ้ยเฮียน อันเดียว
นี่ไปไสนี่ ไปวังจันทน์เดี๋ยวเหี่ยว
หนองค้อ
วัด
หนองค้อตรงไป
โอ้ย บ่แม่นหนองค้อนี่บ่
บ่ มีป้ายบอกตรงไปอยู่
บ่ อ๋อแสดงว่ามันเป็นหมู่บ้านเขามันนี่ โอ้วัดสิเป็นวัดจัง
ตลาดเกษตรท้องถิ่น เขาเจ้าออกจากป่าสิไปเบิ่งหมอลำบ่เหรอแถวนี้
อืม บ่ลูกศิษย์มาทางบ่วินนะศิษย์เราหลายบ่วิน
อืม
เอาต้นกฐินมาก็สิมาโฮมมาหยังกันนี่ล่ะเขาล่ะเป็นผู้
อืม
แหวมา
อืม
เผลอๆอ้อมผ้าแล้วสิจ้างจ้างแล้วเอาเงินเข้าวัด
อืม
เขาจ้างมาแล้ว
ครับพี่น้อง
ซุ่มซุ่มพวกนั้นเขาจ้างมาแล้วจะเขามาล้อมผ้าเอาเงินเข้าวัดซื่อๆ
ภาพมันสิ สิสั่นหน่อยหนึ่งเด้อครับพี่น้องอดสาเบิ่ง ส่ำทางฮอด หน้างานครับ อยู่ในป่าในเขาโพด โอ้แล่นมายามมื้อคืนนี่ จังเลยนี่ ใครอยู่มีไฟทาง
นี่
โอ้แต่ว่าบรรยากาศดีว่ะ
โอ้มันเข้าไปลึกเนาะ
เนาะ
เอาแล้วแล้วมันก็
บ่แม่นพูดถึงบรรยากาศผมว่าบรรยากาศมันดี
บรรยากาศมันคือน่าอยู่มันคือแถวเมืองเลยแถวแถวแถวเมืองเลย
เออ
บ้านแนวนี่คืออยู่แถวเมืองเลยแถวนั้นก็ไปในเขาแน่น่ะ
อืม
อยู่ป่าเขา
อืม
แล้วไปตลาดปลวกแดงซะมันสิไปตลาดใดแล้วเขาไปยังไงมันก็ไกลตัว
เป็นทางผ่านมาไง
ทางผ่านมาก็เลยเลยลงเนาะ
เออ เพราะในเขตทางนี้มันบ่มีตลาดใหญ่เดะ เพิ่นแวะทางผ่านมาเพิ่น
อืม ขายที่ดินที่ดอนนี่ก็หมู่บ้านอยู่ในเขาเนี่ย
อืม
แม่นบ่ว่าเออนี่นี่นี่วัดหลวงพ่อ
อืม
แม่น
ใกล้ฮอดแล้วครับพี่น้อง เย้ๆๆ
วัดหลวงพ่อทองสุขเกจิดังแห่งเมืองระยองยุคนี้นะครับเป็น
อืม เออ
ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
อืม
คือหลวงพ่อทองสุข
อืม
นะครับเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมากนะครับขนาดอยู่ในป่าในเขาขนาดนี้ก็ญาติโยมก็เต็ม
อืม อืม
นะครับเต็มทุกวันนะครับไม่ต้องห่วง
ใกล้ฮอดทีมงานแล้วครับพี่น้อง
อืม วัดนี้เปิด
บ่น่าบ่น่าจะแม่นเล่นในวัดมั้ง
แม่นแม่นเล่นในวัด
ฮะ
เล่นในวัดวัดกว้าง
กว้างอยู่บ่
ศิษย์ลูกหาเราก็เต็มเลย
อืมพี่น้องฮอดแล้วครับปาโธ่ทางเข้าแบบประตูโค้งแหม
เข้า
งามแท้ หือ
โทรหาตุ้ยหมู่เลย
หือ
พวก ทางเข้า บ่แม่นเลยบ่
หือ
เขาเข้านี่บ่แม่นว่าทางเข้า
พี่น้อง
จักมันละพวกเสี้ยนพระ
ฮะ
จักไผ
ไผ
พวกเซียนพระเดี๋ยวมันนี่ละย่างมันก็จักเบิด เพราะมันเรียนพระแล้ว
บ่มีคนรับรถบ่
อ๋อแล้วอ๋อ
ผมว่าบ่ รถมันเข้ามาเล่นข้างในนี่บ่ได้ดอก
บ่ได้บ่ได้ โทรหามีแหลมแล้วได้อยู่หม้องใด ไม่ใช่
เพราะว่ามันต้องอยู่ทางล่างพู้น
เออเอาถอยออก
เด้ตามเขาก็ได้ตั่ว
เออหมอลำเขาเล่นอยู่ตรงไหนเนาะ ข้างหน้า เขาไปได้ไหม เขามาหา มาหาญาติทีนี้ก็โทรหาไง ครับผม โอ้ข้างกำแพงไปตรงนี้เนาะโอเคครับ ไป ถอยถอยถอยไปเข้าข้างกำแพงข้างนอกไป
มันมัน บอมันมีรถ
ฮะ
มีรถสนอก
เออมีรถมีรถ จอดจอดจอด ลูกศิษย์ละลายแล้วเราหมอไปข้างกำแพงข้างคนออกออกไปทุกคน เพราะว่าหมอลำมันเล่นอยู่ข้างใน
รถจริงคันนี้เราคือบ่ไปใส่มาใส่ เราจะออกได้เหรอไปตรงนี้มันก็ตันไง พี่น้อง
ไปไปหรือเปล่า
มาฮอดวัดแล้ว
ไปหรือเปล่า
ยัง
ไปเฮ็ดหยังอะไรอยู่ครับ
<laughs> มีรถมา
โอ้ยรถมันสิเข้ามาหลายเป็นสิบคัน ออกไปข้างหน้าเดี๋ยวว่ามีหม่องออกว่านี่ เพราะว่าต้องมีหม่องออกข้างหน้า
ผมว่ามันตันนะอันนี้เนาะ
อาจารย์เขาก็เลี้ยวนี้
ฮะ
เขาก็เลี้ยวออกไปทางเก่า